ฐานะแอฟทักษอรก่อนวิวาห์เศรษฐีเขาใหญ่ ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญหลังหย่ากับอดีตคนรักอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ดูเหมือนว่าสาวแอฟนั้นจะสวยวันสวยคืน เพราะไม่ว่าจะแต่งตัวหรือทำผมอย่างไร ก็ดูเป๊ะปังไปซะทุกชุด เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่โชคดีในเรื่องของความรัก แต่เรื่องของการงานนั้นปังสุดๆค่ะ ซึ่งในขณะนี้สาวแอฟนั้นก็มีงานมากมายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบพิธีกร หรือแม้กระทั่งมีคนมาทาบทามให้กลับมาเล่นละครอีกครั้ง ซึ่งทางด้านสาวแอฟก็ยินดีที่กลับมาแต่ต้องอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งงานนี้อีกไม่นานอาจได้เห็นสาวแอฟนั้นลงจออีกครั้งค่ะ และล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตโซเชียลฮือฮาเมื่อสาวแอฟทักษอรนั้นได้โพสต์ในอินสตาแกรมคู่กับช่อดอกไม้ช่อโตค่ะ พร้อมกับแคปชั่นเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง งานนี้จึงทำให้เพื่อนๆในวงการและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ว่าสาวแอฟนั้นกำลังจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่หรือไม่ วันนี้ทางทีมงานจะพาไปดูไลฟ์สไตล์ของสาวแอฟทักษอรคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำให้ชาวโซเชียลฮือฮากันอย่างมากค่ะ ด้วยอาการอวดลูกชายตัวล่าสุดคือรถสปอร์ตหรูคันงาม ราคา ยี่สิบสาม ล้าน ซึ่งเธอได้บอกว่าเป็นคนชอบรถสปอร์ตมาก และเริ่มขับตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี โดยมีคุณพ่อเป็นคนสอนให้ และตั้งแต่นั้นมาสาวแอฟก็เริ่มสะสมรถสปอร์ตหรูไปด้วยอีกค่ะ